أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla และหนองจอกอควอเรี่ยม
الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم.
บนเขาพะเนินทุ่งนั้น นอกจากจะสวยงามไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ และผีเสื้อหลากสีสันแล้ว ตามสองข้างทางยังมีกระเช้าสีดา ประดับประดาอยู่ตามต้นไม้อีกด้วย กระเช้าสีดา เป็นเฟิร์นอิงอาศัย ที่มักเกาะอยู่ตามคาคบไม้ใหญ่ แต่ไม่จัดเป็นพืชพวกกาฝาก เพราะไม่ได้ดูดกินอาหารจากต้นไม้ที่อาศัยอยู่
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
เกิดเนี่ยดูดิ
อืม
ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดทีเต็มไปหมดเลยนะ
ครับ
เมล็ดต่างๆไม่ใช่ว่ามันกระจายลงมาที่พื้นแล้วมันจะมาเกิด
ครับ
ก็ไม่มันก็ตายแห้ง กลายเป็นฝุ่นเป็นอะไรไปส่วนที่จะเกิดเนี่ยน้อยมาก
อืม ครับ
ต้นเดียว2ต้นหรือ3ต้นเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่เกิด
ความน่าสนใจของมันคือ
ไม่เกิด
มันจะ
มันจะยึดนะจะยึด แล้วก็ยึดต้นไม้ใหญ่ๆไว้แล้วก็หากิน เอาตัวรอดได้เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยแหละ เป็นตัวที่มันจะยึดเกาะไว้แล้วก็ใช้จาก ความชื้นของอากาศจากน้ำจากฝนจากอะไรเนี่ยจากป่าเนี่ย ลงมาหล่อเลี้ยง
ครับ
ทำให้มันเนี่ยมีชีวิตขึ้นได้
ความสวยงามของกระเช้าสีดานั้น หากมองด้วยสายตามนุษย์ ก็คงสัมผัสได้เพียงความงดงามภายนอก แต่หากนำมุมมองของอิสลามเข้าไปจับ ก็จะทำให้ได้ข้อคิดมากมายหลายประการ โดยเฉพาะในเรื่องการคบมิตรสหาย
อะไรสักอย่างที่มันเป็นหลัก
ครับ
มั่นคง เป็นความดีหรือเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ
มันก็สามารถที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวของสิ่งที่ เล็กๆกว่านั้นมายึดแล้วมาเกาะแล้วก็มาเจริญงอกงามได้ อย่างเช่น มันเป็นหลักต้นไม้เนี่ยมันเป็นสมมติว่ามันเป็นความดี
ครับ
ซึ่งใหญ่ๆแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีแล้วก็มั่นคง ส่วนไอ้ต้นไม้เล็กๆเนี่ยมันก็ปลิวมามันก็มายึดเกาะถ้ามันยึดเกาะในต้นไม้ที่ใหญ่ ต้นไม้ที่ดีมั่นคงมันก็จะมีชีวิตอยู่รอด ซึ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ส่วนที่เกิดขึ้นน่ะส่วนน้อย
อือฮึ
ส่วนที่กลายเป็นดินเนี่ยเยอะ เป็นส่วนที่เยอะกว่า
อืม
คือแสดงว่า สิ่งที่คนที่ยึด ในสิ่งที่ดีเนี่ยมีจำนวนน้อย
ครับ
คนที่ไม่ได้ยึดสิ่งที่ดี มันก็ปลิวไปตามลมไปตามลมไปตามฝนไปตามอะไรของมันไปตาม เรื่องตามราวของมัน แล้วก็สุดท้ายมันก็ ไม่เกิด
อือฮึ
คือมันก็อาจจะกลายเป็นแค่ ฝุ่นควันอะไรแล้วก็เป็นกลายเป็นดิน
ครับ
ไม่มีประโยชน์
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
โอ้ความวิบัติแก่ฉัน หากฉันไม่คบคนนั้นเป็นเพื่อน แน่นอน เขาได้ทำให้ฉันหลงผิด จากการตักเตือน หลังจากที่มันได้มาอย่างฉัน การคบคนดี การมีมิตรสหายที่ดี รวมไปถึงการมีครอบครัวที่ดีนั้น จะเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวของเราเอง การมีครอบครัวที่ดี ก็จะเป็นการบ่มเพาะลูกหลานที่ดี การมีกลุ่มเพื่อนที่ดี ก็จะเป็นการสร้างให้เกิดญะมาอะห์ที่ดี และสิ่งนี้ ก็จะเป็นจุดเริ่ม ที่เราได้มีส่วนร่วมในการกระจายสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับสังคม มุสลิมทุกคน ต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะร่วมสร้างสังคมที่ดี หรือจะเป็นส่วนหนึ่ง ในผู้แพร่กระจายความเสียหายบนหน้าแผ่นดิน
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.